เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อตะกี้เด็กๆก็ได้ฟังเพลงร้องเพลงพร้อมทั้งออกกำลังกายไปกับเพลง Head Shoulder Knee and Toe ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกให้ฟังว่า Head Shoulder Knee and Toe มันแปลว่าอะไรเป็นอวัยวะส่วนใดของร่างกายเราบ้างนะคะ Head แปลว่า ศีรษะ นะคะ Head แปลว่าศีรษะ Shoulder แปลว่า ไหล่นะคะ Knee แปลว่า เข่า นะคะ Toe แปลว่า นิ้วเท้า นะคะ Head Shoulder Knee and Toe ก็คือ ศีรษะ ไหล่ เข่า และนิ้วเท้านะคะ อ่า เมื่อกี้เด็กๆก็ได้ออกกำลังกายกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะเข้ามาสู่บทเรียนของเรานะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยของอวัยวะและการดูแลรักษาค่ะ ซึ่งวันนี้คุณครูก็จะพูดถึงอวัยวะที่เราเรียกกันว่า จมูก ซึ่งจมูกภาษาอังกฤษ พูดว่า nose nose นะคะ nose นั่นเอง อ่า จมูกมีเอาไว้ทำอะไรนะ จมูกมีเอาไว้หายใจ จมูกมีเอาไว้ ดมกลิ่น อ่า จมูกมีไว้หายใจ มีไว้ดมกลิ่นนะคะ อืม อันนี้ก็คือความสำคัญของจมูกนะคะ บางครั้งเราก็อาจจะมีการเจ็บป่วย เช่น เป็นโรคหวัด เป็นโรคไข้หวัด ก็จะมีน้ำมูกนะคะ อยู่ในจมูกทำให้การได้กลิ่นของเรามันเปลี่ยนไปนะคะ บางครั้งก็อาจจะไม่ได้กลิ่นอะไรเลยนะคะ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย เพราะว่าเราเป็นหวัดนะคะ หายใจก็ไม่สะดวกนะคะ เมื่อเราเป็นหวัดเราก็ต้องไปหาคุณหมอนะคะ ให้คุณหมอช่วยรักษาให้นะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยหายาให้นะคะ แล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ นอกจากโรคหวัดแล้ว บางครั้งความอันตรายก็สามารถเกิดมาจากการกระทำของเด็กๆเองได้ ดังนั้นเด็กๆก็ต้องรู้จักระมัดระวังดูแลรักษาจมูกของเราด้วยนะคะ เช่น บางครั้งเด็กๆเล่น เล่นแล้วก็ไปเจอลูกปัด ไปเจออะไรที่มันกลมๆเล็กๆนะคะ เด็กๆเอาไปยัดใส่จมูก อันนี้อันตรายมาก ห้าม ห้าม เป็นอันขาดเลย ห้ามทำแบบนี้เป็นอันขาดเลย อันตรายมาก เพราะว่าเอาใส่เข้าไปบางครั้งมันเอาไม่ออกนะคะ ต้องไปให้คุณพ่อคุณแม่พาไปหาคุณหมอเพื่อที่จะเอาออกเลยทีเดียว อันตรายมากเลยนะคะ อันนี้ขอฝากไว้ว่าห้ามเป็นอันขาดเลยนะคะ ในวันนี้เราก็ได้รู้จักในส่วนของหน้าที่ของจมูกไปแล้วก็คือหายใจดมกลิ่นนั่นเองนะคะ แล้วก็รู้จักการดูแล รักษาจมูกของเราในเบื้องต้นก็คือถ้าเป็นหวัดก็ต้องไปหาคุณหมอ ให้คุณพ่อคุณแม่หายาให้ทานนะคะ แล้วก็ไม่นำสิ่งแปลกปลอมเข้าไปใส่ในจมูกนะคะ อันนี้ฝากเอาไว้ให้เด็กๆนะคะ ปฏิบัติตามด้วยนะคะ คุณครูก็จะพาเด็กๆมาทบทวนพยัญชนะไทยกันนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัว กอไก่ ขอไข่ ขอขวด คอควาย คอคน คอระฆัง งองู จอจาน ฉอชิง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ยอหญิง ยอชฎา ตอประตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ออ่าง ฮอนกฮูก เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เมื่อตะกี้เด็กๆก็ได้ฝึกทบทวนการอ่านพยัญชนะไทยกันไปแล้วนะคะ คราวนี้เราก็มาทำความรู้จักกับตัวพยัญชนะไทยตัวนี้กันค่ะ ตึม ตัวอะไรคะเนี่ย เขาเรียกว่าตัวขอไข่ค่ะ เด็กๆพูดสิ ขอไข่ ขอไข่ อ่า ตัวขอไข่นะคะ จะมีหัวกลมๆนะคะ มีหัวกลมๆ ไม่มีหางนะคะ อ่า แบบนี้เลยตัวขอไข่นะคะ ซึ่งเด็กๆจะชอบจำสลับกันกับตัวชอช้าง เพราะว่ามันมีลักษณะคล้ายกันนะคะ ตรงที่หัวมันเห็นไหมคะ แต่ว่ามันไม่เหมือนกันนะ เด็กๆสังเกตดีๆว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหน อันเด็กๆลองดูสิคะ อันเด็กๆลองดูสิคะว่ามันไม่เหมือนกันตรงไหน อ่า ชอช้างนะคะ มีหางด้านข้าง แต่ขอไข่ไม่มีหางนะคะ เด็กๆต้องสังเกตให้ดีนะคะ กิจกรรมวันนี้นะคะ มีสองกิจกรรมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ หยิบแบบฝึกทักษะเตรียมความพร้อมเล่มนี้ขึ้นมานะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า สิบเก้า อันนี้คือกิจกรรมแรกนะคะ อ่า เปิดไปที่หน้า สิบเก้า เลยเจอขอไข่นะคะ ให้เด็กๆเตรียมอุปกรณ์ก็คือ ดินสอ ยางลบ สีนะคะ ให้เด็กๆเอาดินสอ จับดินสอให้ถูกด้วยนะคะ จับแบบนี้ไม่เอานะคะ สามนิ้ว แล้วจับลงไปดีๆนะคะ เขียนลงไปที่ตัว ตามรอยปะที่ตัวขอไข่นะคะ เริ่มจากจุดดำๆ โค้งขึ้นมาตามรอยปะนะคะ พยัญชนะไทยที่มีหัวกลมๆ เราต้องเริ่มจากหัวกลมๆก่อนทุกครั้งนะคะ อ่ะ โค้งนะคะ ขีดตามรอยปะ ปื๊ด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  เสร็จแล้วให้ระบายสีรูปไข่นะคะ ให้ระบายสีรูปไข่ ส่วนตรงขอไข่นี้นะคะ ก็ระบายสีด้วยสีเหลืองนะคะ ถ้าเด็กๆใช้สีอื่น เราจะมองไม่เห็นที่เราเขียนนะคะ ดังนั้นคุณครูอนุญาตให้เด็กใช้สีเหลืองนะคะ อ่ะ ต่อไปกิจกรรมที่สองนะคะ ก็อยู่ที่หน้าที่ยี่สิบนะคะ อ่า หน้าที่ยี่สิบนะคะ เขาบอกว่าระบายสีภาพเจ้าหมู แล้วเติมหูด้วยการปะติดใบไม้ให้เป็นหูทั้งสองข้าง ดังนั้นสิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมในกิจกรรมนี้นะคะ ก็คือ สี กาว และใบไม้นะคะ และใบไม้สองใบนะคะ เพื่อจะนำมาเป็นหูนะคะ เดี๋ยวเราจะทำไปด้วยกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลย เด็กๆระบายสีภาพตัวหมูก่อนที่หมูก่อนนะคะ มาเราระบายไประบายเลยนะคะ ระบาย ค่อยๆระบายอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ ดูขอบมันด้วยนะ อย่าให้หลุดขอบนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็ระบายสีใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ อ่า เมื่อเราระบายสีเสร็จแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะเตรียม นำใบไม้ที่เราเตรียมไว้สองใบนะคะ อ่า มาติดกาวทากาวแล้วก็แปะที่หูเลยนะคะ มาค่ะ เรามาทำไปพร้อมกันนะคะ กาวเปิดฟึบ เตรียมทาเลย ทากาวนะคะ ให้ทั่วๆใบไม้ นะคะ เดี๋ยวถ้า มันมือเลอะไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เราไปล้าง นะคะ ที่รัก ไปล้างเอา ล้างได้ นะคะ ติด ปึ๊บ อ่า จะเติมหูให้หมูแล้วนะ เมื่อกี้หมูยังไม่มีหูเลย อ่า ติดให้เรียบร้อยนะคะ กดลงไป เมื่อเราติดกาวแล้วเราก็กดลงไปนะคะ กดลงไป อ่า นะคะ ปึ๊บ อ่า ติดกาวนะคะ ให้อยู่เลย คุณครูไม่อยู่สิเนี่ย อ่า ติดกาวปึ๊บ ก็จะได้แบบนี้นะคะ นี่ นะคะ หมู เติมหูแล้วนะคะ อย่าลืมเมื่อทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปคู่กับผลงานของตัวเองนะคะ ทั้งสองหน้าเลยแบบนี้ นะคะ ชูแบบนี้เลย สองหน้า เวลาถ่ายรูปคู่กับผลงานตัวเองนะคะ ชูแบบนี้เลยนะคะ สองหน้าแบบนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอฝากกิจกรรมต่างๆไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ